ทุกคนครับ ผมมีความลับจะบอกฮะ ไม่รู้จะเล่าดีไหมฮะ จริงๆแล้วนะ ผมมาจากประเทศจีน นั่งเรือสำเภามาเลย มีเมียแล้ว มีลูกสาวมา2 คน ชื่อเบสกับชื่อไนท์ ครอบครัวเรานะครับผม เข้ามาหากินในผืนแผ่นดินไทยฮะ จริงๆไม่ได้มาประกวด AF อะไรหรอก เราเข้ามานะครับผมมาเปิดร้านเย็บผ้าฮะ มามีเงินก้อนหนึ่งก็มาเปิดร้านเย็บผ้า อ่ะอยากรู้ต่อไหม อยากรู้ประวัติต่อไหม อยากรู้ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม โอเค เพลงต่อไปนะครับผม คือประวัติของผมเองฮะฟังดีๆเลย